สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเดียอีซูซุกาฬสินธุ์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะเดียก็จะพามาพบกับรถรุ่น FRR 210 แรงม้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเดียจะพามาดูนะคะว่ารถ Isuzu FRR 210 แรงม้าของเราอะค่ะ จะมาดูวิธีการบำรุงรักษาระบบแอร์ในรถกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ารถตัวนี้ค่ะจะมีในส่วนของกรองแอร์อยู่ด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่า FRR 210 แรงม้าของเรามีตัวกรองแอร์อยู่ด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าตัวกรองแอร์นี้จะอยู่ในส่วนไหนของรถนะคะ แล้วก็มีวิธีการบำรุงรักษายังไงบ้างนะคะ ตามเดียมาดูเลยค่ะ ในส่วนของตัวกรองแอร์นะคะ เรามาดูกันว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเราหันหน้าเข้าหา หน้ารถนะคะ ตัวกรองแอร์นะคะจะอยู่ด้านขวามือของเรานะคะ อันเนี้ย ลูกค้าจะมองเห็นนะคะ อันนี้คือตัวกรองแอร์ของ Isuzu FRR 210 ของเรานะคะ อันเนี้ยลูกค้าจะเห็นว่ามันสามารถถอดออกมาเพื่อล้างทำความสะอาดได้นะคะอันเนี้ยจะเป็นตัวกรองแอร์ที่อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวกรองแอร์ที่อยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ก็สามารถถอดออกได้เหมือนกันค่ะ อันเนี้ยกดแล้วก็ถอดออกมาได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถอดออกมาแล้วสามารถล้างทำความสะอาดนะคะ วิธีการทำความสะอาดก็ง่าย ๆเลยค่ะนำไปล้างน้ำนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วนำมาเช็ดหรือเป่าให้แห้งนะคะ แล้วก็เก็บกลับที่เดิมนะคะ วิธี นำกลับที่เดิมไม่ยากนะคะ อันนี้ก็เสียบเข้าที่เดิมเลยค่ะ เสียบแล้วก็ผลักนิดนึงนะคะ ให้มันดังแกรกนะคะ มันก็จะเข้าล็อกของมัน อันนี้ก็เก็บกลับที่เดิมค่ะ อันนี้เป็นการทำความสะอาดเครื่องกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดส่วนของตัวกรองตัวนี้นะคะ มันก็จะทำให้ฝุ่นเกาะนะคะ เวลาที่เราเปิดแอร์นะคะ พัดลมแอร์ก็จะไม่แรงนะคะ มันทำให้พัดลมมันเบา ในส่วนของแอร์ในรถยนต์นะคะ ใน ห้องผู้โดยสารของเรามันก็จะไม่เย็นนะคะ ฉะนั้นเราก็ถอดออกมาทำความสะอาดบ้างนะคะ ใครที่สนใจรถ Isuzu ใหม่ของเรานะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0968173838 ติดต่อเซลเดียได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าเดียจะมีอะไรดีๆ มาฝากนั้น รอติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ